بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสด็จมายังฟ้า ของดุนยาในช่วง1 ใน 3สุดท้ายของยามค่ำคืนคือประเด็นที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ คำตอบคือหะดีษที่รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์ ท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายันซิลุร็อบบุนาตะบาระกะวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงสูงส่ง จะลงมา ที่ฟ้าของโลกดุนยานี้บางริวายะห์กล่าวว่าอิลาอัสสมาอินดุนยา ฟ้าของโลกดุนยานี้ ในช่วงไหนฮีนะยะบกอซูลุซุลไลลิ อัลอาคิรุ ในช่วง1 ใน 3สุดท้ายของยามค่ำคืน หมายความว่ายังไงหมายความว่าก็แบ่งกลางคืนเป็น3ช่วง นับยามค่ำคืนคือตั้งแต่ละหมาดเข้าเวลาละหมาดมักริบจนกระทั่งว่า เข้าเวลาละหมาดซุบฮี ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าหากว่าในขณะนี้เนี่ย มักริบเข้าประมาณ 6:30 น.แล้วก็ซุบฮีเข้าเนี่ยประมาณ 4:30 น.ก็ ช่วงระยะเวลาประมาณเนี่ย10 ชั่วโมงแบ่ง10 ชั่วโมงเนี่ยเป็น3ช่วง เราก็จะได้ประมาณช่วงละประมาณ3 ชั่วโมงเศษๆแล้วก็นับสุดท้ายเนี่ย นับในช่วงถ้าแบ่งช่วงกลางคืนเป็น3ช่วงช่วง3 1 ใน 3สุดท้าย เนี่ยก็ตกประมาณ ตีหนึ่ง เศษๆนั่นแหละถึง ก่อนถึงเข้าเวลาละหมาดซุบฮี ประมาณ ตีหนึ่ง เศษๆ ตีหนึ่งสิบห้า เนี่ยเข้าช่วงแล้ว นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงมาที่ฟ้าในโลกดุนยานี้ในช่วง1 ใน 3สุดท้ายของยามค่ำคืนคือประมาณ ตีหนึ่ง เศษๆโดยประมาณนะ และอะไรจะเกิดขึ้นฟะยะกูลพระองค์ก็ทรงตรัสว่าไม่ยะดุอูนี มีใครไหมขอกับเรา ฟะอัสตาญีบะละเพื่อที่เราจะตอบรับคำขอของเขา สองพระองค์ทรงถามว่ากล่าวว่ามันยัสอะลานีฟะอ์ติยะฮูมีใครไหมขอกับเรา เพื่อที่เรานั้นจะให้กับเขาในสิ่งที่เขาต้องการ สาม พระองค์ทรงตรัสว่าไม่ยัสตักฟิรุนีมีใครไหมขออภัยโทษกับเรา ฟะอัฆฟิรละฮูเพื่อที่เรานั้นจะอภัยโทษให้กับเขา สามเรื่องสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสามเรื่อง เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับเราอย่างมากมายมหาศาล ในชีวิตในดุนยาเนี่ยเราต้องการการช่วยเหลือเราต้องการ สิ่งที่มาช่วยปกปักรักษาเราช่วยเคลียร์เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราทั้งเรื่องดุนยาแล้วก็เรื่องของอาคิเราะห์ มันเป็นโอกาสพิเศษช่วงพิเศษ3 ชั่วโมงเศษๆนี้เป็นช่วง โอกาสทองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา3ข้อนะใครขอกับเราไหมเพื่อที่เราจะให้ ใครวิงวอนกับเราไหมเราจะตอบรับใครอิสติฆฟาร์กับเราไหม อภัยโทษกับเราไหม ซึ่ง3เรื่องเนี่ยมันเป็นคำขอที่อัลลอฮ์พร้อมที่จะตอบรับเรา นั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญกระตุ้นให้เราได้เห็นถึงช่วงโอกาสพิเศษแต่ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาวัดใจ เพราะประมาณตีหนึ่งนั้นหลังตีหนึ่งไปเป็นช่วงที่เราหลับสนิทมีความสุขกับการหลับ แต่ใครก็ตามที่สามารถที่จะสละเวลานั้นเพื่อมา แสวงหาประโยชน์ของตนเองโดยการวิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงเวลาพิเศษ คนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะขึ้นมาได้แต่ใครก็ตามที่คว้าโอกาสนี้ได้ นั้นเขาแสดงว่าในชีวิตของเขาจะได้รับความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะให้กับเขา ดูรายละเอียดนะอัสซุลุซุอัลอาคีรุมินัลไลลิในช่วง1 ใน 3สุดท้ายของยามค่ำคืนคือประมาณตีหนึ่งเศษอัฟฎอลุอัลกอติลไลลิเป็นช่วงเวลากลางคืนที่ดีที่สุด ทำไมจึงดีล่ะตัสฟูฟีฮิอันนุฟูสเพราะว่าจิตใจของผู้คนจิตใจของเรานั้นจะสะอาด จะคลายเรื่องราวต่างๆที่เครียดมาทั้งวัน วะตอตีบุฟีฮิอัลอิบาดะห์และการอิบาดะห์ในช่วงนั้นเป็นอิบาดะห์ที่ดีที่สุดเพราะช่วงเวลาที่ สงบแล้วก็สงัด เราจะไม่ฟุ้งซ่าน จิตสมาธิเราจะดีเป็นช่วงเวลาที่ ดีที่สุดในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยุสตะญาบุฟีฮิอัดดุอาเป็นช่วงเวลาที่ดุอานั้นจะได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คัศฮุลลอฮุตะอาลาบินนุซูลและในช่วงเวลานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเจาะจง ว่าพระองค์นั้นจะทรงลงมา ฟีฮิอิลัสสมาอิดุนยาในช่วงนั้นลงมายังฟ้าในโลกดุนยานี้ วะตะฟัฎลอะลาอิบาดีฟีฮิและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ให้ความล้นเหลือให้ความโปรดปรานให้ความพิเศษให้สิ่งดีๆวะอะฟาฎอัลค็อยรออะลามันตอละบะฮูและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ให้ความดีนั้นท่วมท้นล้นเอ่อ กับคนที่วิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถ้าหากเรามีเรื่องเดือดร้อนเรามีเรื่องใดก็ตามช่วงในชีวิตของเราเนี่ยต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วงเวลาพิเศษที่สุดที่อัลลอฮฺเปิดโอกาส ให้แต่ละคืนเลยนะมี บางริวายะห์กล่าวว่า ยันซิลุลลอฮุกุลละไลละตินอิลัสสมาอิดดุนยา อัลลอฮ์จะลงมาบนฟ้าลงมายังฟ้าโลกดุนยานี้ในแต่ละค่ำคืนเลยนะ ว่าฟีฮาซัลหะดีษในหะดีษเนี่ย บัยนะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะบารักวะตะอาลา อันนัลลอฮะตะบารักวะตะอาลายันซิลุกุลไลละตินฮีนะยะบกาอัสซุลุซุอัลอาคีรุมินัลไลลอัลลอฮ์จะลงมายังฟ้าชั้นดุนยานี้ในแต่ละคืนเลยในช่วงสุดท้าย1ใน3สุดท้าย ของยามค่ำคืนคือประมาณตีหนึ่งเศษๆ จนกระทั่งถึงเข้าเวลาละหมาดซุบฮี และแล้วลงยังไงอ่ะ วะฮุวะนุซูลุยะลีกุบิญะลาลิลงมาที่เหมาะคู่ควรกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้สำคัญมากเลยนะ ในซิฟะห์ลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกี่ยวข้อง ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานก็ดีถูกกล่าวไว้ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ดี บรรดาซะลัฟบรรดาซอฮาบะห์ตาบิอีนตาบิอีนชนชั้นซะลัฟเหล่านั้นเนี่ยเขาเข้าใจโดยอัตโนมัติเลยว่า ยาลีกุ บิญะลาลีเหมาะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย แล้วก็สองไลซะกะมิสลิฮิชัยไม่เหมือนกับการที่เราลง ไม่เหมือนกับการที่มนุษย์หรือใครก็ตามที่ลงมา และแบบใดล่ะก็มอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งหลักง่ายๆนะหลักความเข้าใจในซิฟะห์ของอัลลอฮ์ในเรื่องนี้มันมี3มอนะ หนึ่งมีก็คือมีตามที่กุรอานกล่าวไว้ลงก็คือลงมีการลง สองไม่เหมือน มีแบบไม่เหมือนไม่เหมือนมนุษย์ ไม่เหมือนมะคโลกไม่เหมือนที่เราจินตนาการทั้งหมดเลย คำว่าลงตามที่เราจินตนาการไม่เหมือนเนี่ยมีแบบไม่เหมือนเอาแล้วแบบไหนล่ะมอบ กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบยาลีกุบิญะลาลิมอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนั้นสามมอจำไว้เลยนะในเรื่องของซิฟาตตามความเข้าใจของบรรดาสลัฟ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมี ไม่เหมือน แล้วก็มอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอินนะฮูยะญิบุลอีมานุบิมา วะรดะฟีฮิซาลิกะวะอัมซาลิฮิ เราจำเป็นต้องอีมานดังกล่าวมานะที่มีในกุรอานแบบสามมอที่ว่านั่นแหละมีแบบไม่เหมือนแล้วก็มอบต่ออัลลอฮฺ อานิลลาฮิอัซซะวะญัลละ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวถึงลักษณะของอัลลอฮฺไว้ในอัลกุรอานหรือในหะดีษก็ตามมินฆอยริตักยีฟินโดยไม่ต้องไปถามว่าอย่างไรอะ ลงแบบไหนไม่ลงเหมาะกับอัลลอฮฺเนี่ย วะลาตะตีลและอย่าไปทำลาย อย่าไปขจัดความหมายอันนั้นออกไปบอกว่าอัลลอฮ์ไม่ลง ไม่ลงก็คือลง ยืนยันกันลงมา มินฆอยริตะฮรีฟินโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง วะลาตัมซีลและไม่มีการไปเปรียบ ลงก็คือลง ลงแบบไม่เหมือน แล้วก็มอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในลักษณะทั้งหมดเลยนั่นแหละคือความหมาย และแบบใดล่ะฟายันซิลุซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบุนาซุบฮานะอิลาสมาอิดุนยาโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นลงมาที่ฟ้าดุนยา วะฮิยะอัสสมาอุลอูลาอัลกอรีบะฮ์มินัลอัรฎิวัลอิบาดะฮ์ก็คือฟ้าชั้นที่หนึ่ง ซึ่งใกล้กับพื้นแผ่นดินและ ใกล้กับบ่าวของพระองค์คือลงมาใกล้มากเลย ฟ้ามี7ชั้น อารัชอยู่บนฟ้าเหนือฟ้าชั้นที่7อัลลอฮ์ลงมาฟ้าชั้นที่หนึ่ง ลงมาแล้วทำอะไรวะยูนาดีซุบฮานะฟีอิบาดิฮิ เรียกร้องเชิญชวนปวงบ่าวของพระองค์ วะยะกูลและพระองค์ก็ทรงตรัสว่าไม่ยะดูอูนี ฟะอัสตะญีบะละใครมีใครไม่ขอกับเราเพื่อที่เราจะได้ตอบรับอ่ะ มีไหมที่ตื่นมาขอดุอากับอัลลอฮ์ละหมาดตะฮัจญุดละหมาดวิเตรแล้วก็ดุอากับอัลลอฮ์เนี่ยมีไหมในช่วงนี้ ว่าไม่ยัสอะลานีฟะอติยะฮูมีใครไหมที่วิงวอนขอเรื่องราวต่างๆอัลลอฮ์คำว่า ดะวะ ยะดูอูคำว่าดะวะคำว่าดุอาคำว่าโซอานเนี่ยเห็นไหมแปลว่าความหมายใกล้เคียงกันคืออัลลอฮ์เน้นย้ำในเรื่องการขอการวิงวอนการขอนะ และเช่นเดียวกันอิสติฆฟาร์ก็เป็นการขออภัยโทษทั้งหมดเลยมันเกี่ยวข้องกับการขอกับอัลลอฮ์ ขอมันเกี่ยวที่เป็นประโยชน์กับใครอ๋อเป็นประโยชน์กับคนที่ขอเนี่ย มีไหมในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาทอง เวลาพิเศษ ดูนะความหมายวัดดุอาวัดสุอานวัดอิสติฆฟาร์การขอดุอาการวิงวอนการขอ อภัยโทษกับอัลลอฮ์อิมมาบิมะนันวาฮิดันบางครั้งก็เป็นความหมายเดียวกันคือการขอ ฟะซิกรุสซะลาซะติลิตเตากีดการกล่าวถึง3เรื่องราวเนี่ยเป็นการเน้นย้ำนั่นคือประเด็นที่1อิมมาลิอันนะตอละบัลอับดิลายะคลูมินอัยยะกูนะตอละบันเพราะบางครั้งในการขอของบ่าวเนี่ยลายะคลูมันไม่อาจที่จะ รอดว่างเว้น หลุดไปจากเรื่องนี้นะหนึ่งอัยยะกูนะตอละบันเป็นการขอลีดัฟอิลมาดอรในการขจัดสิ่งที่เป็นอันตราย เอายันบิลมานาฟิหรือขอในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ถ้าการขอคือขอในสิ่งที่ดีแล้วก็ ปิดบังจากสิ่งที่สร้างอันตราย วัลมาดอรุวันดัฟอุและสิ่งที่เป็นโทษและสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้นอิมมาดุนยาวียะตนบางครั้งก็เป็นเรื่องของดุนยา ขอให้หายเจ็บหายป่วย ว่าอิมมาดีนียะหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องของศาสนาคือขอให้ง่ายสะดวกในเรื่องของศาสนาขอสวรรค์ ขอให้รอดจากนรก ฟะกัรรออัสซะลาซะตะ อัลลอฮ์ ทรง กล่าวซ้ำ ในหะดีษนี้ถึง3ครั้ง มีใครดุอากับเราไหมมีใครขอกับเราไหมมีใครขออิสติฆฟาร์ไหม3ครั้ง ทำไมล่ะอีตัช มาลาฮาญะมีอะฮะเพื่อให้ครอบคลุมประเด็นทั้งหมดเลย แล้วทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกเฉพาะในช่วง 1 ใน 3สุดท้ายของยามค่ำคืนล่ะวะคอสซัลลอฮุอัซซะวะญัลละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดทรงเจาะจงในช่วงสุดท้าย1 ใน 3สุดท้ายของยามค่ำคืนคือประมาณตีหนึ่งเศษๆบินนูซูลในการลงมานี้ทำไมล่ะลิอันนะฮูวักตะ คุลวะเตนเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่คุลวะ โปร่ง ปราศจากผู้คน คือเวลาว่างไม่มีใคร ปราศจากผู้คน วะกอฟลาตินและเช่นเดียวกันมันเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่ลืมวัสติกรอเกนฟินนาม แล้วคนที่ ดิ่งหรือดื่มด่ำกับความสุขในการนอน วัสตินซาซิบิฮีและมีความอร่อยอร่อยคือมีความสุขอยู่การนอน นั่นโดยช่วงนี้ประมาณตีหนึ่งเศษๆเป็นช่วงที่หลับลึกคนที่จะหลับกันหลับไหลกัน แต่ในขณะเดียวกันว่ามุฟารกะตุลลัซซะห์การ ออกห่าง การออกการเปลี่ยนตัวออกจากความสุขวะรอฮะ และการพักผ่อน การที่จะหลุดปลีกตัวออกจากความสุขการพักผ่อนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์รักชอบเนี่ยซอบะตุนอะลัลอิบาดเป็นเรื่องยากสำหรับบ่าวนะ เรื่องยากนะการที่จะตื่นขึ้นมาในช่วงนี้มันช่วงเวลาที่สุขเป็นช่วงที่หลับลึกหลับสบายสนุกสบายแต่ว่าฟะมันอาซะรออัลกิยามะห์ ใครก็ตามที่ให้ความสำคัญ กับการลุกขึ้นมา สลัดการนอนความสุขสบายในขณะนั้นลิมูนายาติร็อบบีเพื่อเข้าเฝ้า พระผู้เป็นบานของเขาวะตอดรุอิอิลัยฮิแล้วก็นอบน้อมถ่อมตนด้วยการวิงวอนขอกับอัลลอฮ์เนี่ย วะตอดรุอิลัยฟีกุฟรอนิซุนูบิฮิการนอบน้อมถ่อมตนด้วยการขออภัยโทษ วะฟิกากิ รอกบะติฮิมินันนาร์แล้วก็ปลด ตัวของเขาต้นคอของเขาคือตัวของเขาให้ออกจากนรก ขอกับอัลลอฮ์อิสติฆฟาร์กับอัลลอฮ์ นั่นคือการปลดตัวของเขาให้รอดพ้นจากนรก วะซาอะละอัตเตาบะห์และเขาได้ขอกันเตาบะห์กับเนื้อกับตัวกับอัลลอฮ์ ฟีฮาซัลวักติลมาชากิในช่วงเวลาที่ยากที่สุด อาลาคัลวะตินัฟซิฮิบิลัซซะติฮิ ในช่วงเวลาที่เขานั้น ตัวของเขานั้นมีความ อยู่พร้อมกับความสุขความอร่อยอร่อยในการนอน อยู่ลำพังอร่อยอร่อยอยู่การนอน วะมุฟารอกะติรอฮะติฮาวะซักนิฮาและเขาสามารถที่จะสลัด ความสุข แล้วก็ความ ซักนิฮาเนี่ยความสงบความสุขของเขา การที่เขาแนบอยู่กับการนอน อินอยู่กับการนอนในขณะนั้นมีความสุขอยู่กับการนอนแต่เขาสามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ ฟะซาลิกะดะลีลุนสิ่งดังกล่าวนั้นบ่งชี้อาลาคูลูซินียะติฮิว่าเขานั้นเนียดของเขาเจตนาของเขามีความบริสุทธิ์ วะซิฮะติรอกบะติฮิ ฟีมาอินดะร็อบบิฮ์และความปรารถนาของเขานั้น ถูกต้องความปรารถนาของเขานั้นก็ซะก็ถูกต้องสะอาด ฟีมาอินดะร็อบบิฮิ สิ่งที่เขาต้องการอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเขาต้องการจริงๆเลยต้องการการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺต้องการสวรรค์จากอัลลอฮฺ ในช่วงเวลานั้นเองการที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าเขาเป็นคนจริงนะอิคลาสจริงนะแล้วก็ปรารถนาอัลลอฮ์อย่างปรารถนา สิ่งที่อยู่ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะ ฟะดูบินัจละฮูอัลอิญาบะห์นั้นการตอบรับของเขาจึงได้รับการค้ำประกัน ใครขอกับเราเนี่ยเราจะให้ อัลลตีฮิยะมักรูนะตุนบิอิคลาสซึ่งคำขอการอิญาบะห์เนี่ยการที่อัลลอฮ์จะตอบรับคำขอของใครก็ตาม ฮิยะมักรูนะมันจะอยู่พร้อมกับบิอิคลาสความอิคลาส วะซิดกินนียะห์เนียดที่จริงจังฟิดดุอาในการขอดุอาซึ่งเราเรียนรู้กันมาแล้วนะดุอาที่อัลลอฮ์จะรับนั้นหนึ่งในปัจจัยที่ชี้ขาดสำคัญมากเลยคือความอิคลาสในการเนียด และการที่เรานั้นซิดนียะห์ ฟิดดุอา ความมุ่งมั่นจริงจังในการขอคือคำว่าอิฟติกอรอิลัลลอฮ์นั่นแหละ เรานั้นต้องอาศัยช่วยการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นในบริบทนั้นที่ตื่นขึ้นมาในช่วงตีหนึ่งกว่าๆเนี่ยขึ้นมาละหมาดแสดงว่าเราจริงจังกับอัลลอฮ์อย่างแน่นอนมันบอกเลยเนี่ยการกระทำของเราว่าเราจริงจังกับอัลลอฮ์มุ่งมั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิคลาสกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อิซก็เพราะว่าลายักบรุลลอฮุดุอาอัน อัลลอฮ์จะไม่รับดุอาใดๆก็ตามนะมินกอนบินกาฟิลิลลาฮิน อัลลอฮ์ไม่รับดุอาจากหัวใจของคนขอที่กอฟิลินลืมอัลลอฮ์ ไม่นึกถึงอัลลอฮ์ไม่ได้มุ่งมั่นไม่ได้กับอัลลอฮ์ลาเฮนแล้วก็ ไม่ได้เหมือนลาเฮนก็คือละเล่น ไม่ได้มุ่งมั่นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะลิซาลิกะนียะตุลลอฮิ ฟะลิซาลิกะด้วยเหตุนี้เองนะ แต่ว่าช่วงกลางคืน หนึ่งในช่วง สุดท้ายหนึ่งในสามสุดท้ายของยามค่ำคืนเป็นช่วงเวลาที่มันดีที่สุดที่อัลลอฮ์จะให้ โอกาสทองกับเรา ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จึงทรงเตือนอิบาดะฮูบ่าวปวงบ่าวของพระองค์บิลัดดุอาฟีฮาซัลวักให้ขอดุอาในช่วงนี้นะ ตีหนึ่งเศษถึงประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ย ให้ขอนะ เขาดูบินัจละฮูอัลอิญาบะห์โดยที่การขอนั้นได้รับการค้ำประกัน ว่าอัลลอฮ์จะรับอะ อัลลตีฮิยะมักรูนะตุนบิอิคลาส หมายนะฟะลิซาลิก อัลลซีตัคลูฟีฮิอันนัฟซุซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จิตใจ นั้น ว่างปราศจากมินควาติรุดดุนยาจาก เรื่องราวต่างๆในโลกดุนยานี้ควาติรแปลสิ่งที่เข้าแล่นเข้ามาในหัวเราในจิตใจเราเรื่องดุนยาเรื่องกินเรื่องอยู่ในดุนยานี้ ในช่วงนั้นเราจะว่างใจเราจะว่าง ลียัสตัชอิรัลอับดุเพื่อให้บ่าวนั้นได้สัมผัสกับความรู้สึก อัลอิคลาสลิร็อบบิฮิ สัมผัสกับความอิคลาสที่มีกับอัลลอฮ์ ฟาตากออะอัลอิยาบะตุมินฮุตะอาลาดังนั้นการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเกิดขึ้น ริฟกอนมินัลลอฮ์ ซึ่งแสดงออกในความอบอ้อมอารีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิคอลกีกับปวงบ่าวของพระองค์ วะเราะห์มะตันละฮุมและเพื่อแสดงออกถึงความเมตตากับปวงบ่าวของพระองค์ว่าให้เวลาพิเศษนั้นในช่วงนี้แต่ต้องวัดใจนะ ต้องวัดใจต้องลงทุนมานะ วะฟิลหะดีษในหะดีษนี้นั้นให้อะไรกับเราล่ะบายานุ ฟัดลิสุลุซีอัลอาคีรมินไลความประเสริฐในช่วงสุดท้าย1ใน3สุดท้ายของยามค่ำคืนคือประมาณตีหนึ่งกว่าๆถึงเข้าเวลาละหมาดซุบฮี วะฟัดลิศศอลาห์ความประเสริฐของการละหมาด วัดดุอาฟีฮิและการขอดุอาในช่วงนั้นในช่วงนั้นสิ่งที่เราไม่เคยได้ใส่ใจในกันมากเท่าไหร่คือการละหมาดตะฮัจญุด ท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวว่าอะลัยกุม บิกิยามุลเลล ท่านพึงระวังรักษานะการละหมาดในยามค่ำคืน ใครละหมาดยามค่ำคืนนั้นสิ่งที่จะได้นั้น5ประการต่อไปนี้1ดะบุศอลิฮีนมินกับลิกุม <coughs> หนึ่งเป็นมารยาทของคนที่ดีในยุคก่อนๆ2กุรบะตุนมินัลลอฮ์เป็นความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ในการละหมาดในยามค่ำคืน3มันฮาตุน ลิสยาตมันฮาตุนลิชชัร เป็นการยับยั้งปกป้องจากสิ่งความร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้น4ว่าตักฟิรอนลิซซุนูบเป็นการลบล้างบาป5มัดรอดตุน ลิดดะอานิยาซัตเป็นการขับไล่โรคร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวของเขาเนี่ยห้าประการ นั้นให้เราได้ฝึกตัวเราให้พยายามเอาชนะสลัด จากความเคยชินความสะดวกสบายในช่วงนั้นเพื่อเราจะได้แลกกับความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความลับเป็นสิ่งที่มันสัมพันธ์กับสุขภาพเรากับชีวิตของเราในโลกวิญญาณนี้นะ เราจะให้กับเรามาดังนั้นให้ระวังรักษาให้พยายาม ฉกฉวย โอกาสอันดีงามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน